สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรที่นี่หัวไทรที่นี่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันที่ เสมือนหนึ่งว่าวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของหลาดริมคลองหัวไทรนะครับ ซึ่งวันนี้มีหน่วยงานจากพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราช มาจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าธงฟ้า และก็มาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสาและก็ดีเจหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อพอประมาณนะครับ พร้อมที่จะนำภาพดีๆ เก็บภาพดีๆ มาฝากคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ให้กับดีเจวิเชียรโลกริมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็การถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับคุณดำสุวรรณรัตน์หมายเลขติดต่อ 0841 8 1 5 5 0841 8 1 5 นะครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับภาพที่ท่านเห็นด้านหลังในขณะนี้เป็นการเข้าคิว ซื้อสินค้านะครับสินค้าอุปโภคบริโภคในครัวเรือนนะครับ ซึ่งพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้นำสินค้าธงฟ้ามาจำหน่ายที่หลาดริมคลองหัวไทรในวันนี้นะครับ วันนี้เราพบกันวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 นะครับ ซึ่งกำลังที่จะผ่านพ้นผ่านไปปีพุทธศักราช 2563 และปีใหม่กำลังจะเข้ามาแทนนะครับ ปีพุทธศักราช 2564 ปีฉลูนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนหมายมั่นปั้นมือว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายในปีเก่าก็ให้มันทิ้งไปกับปีเก่า แล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแทน ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญมีโชคมีลาภนะครับ คุณผู้ชมครับจุดตรงนี้เป็น กองอำนวยการนะครับ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินกินฟรีสำหรับผู้ที่มาเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรนะครับ วันนี้ทางหลาดริมคลองหัวไทรก็บริการจุดเช็คอินกินฟรีซึ่งเงื่อนไขง่ายๆ ท่านต้องถ่ายรูปที่มีป้ายคำว่าหลาดริมคลอง แล้วก็โพสต์แชร์ไปทางสาธารณะนะครับ แล้วก็เอามาให้โกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตย ได้ตรวจสอบว่าถูกต้องตามกติกาตามเงื่อนไขหรือไม่ถ้าถูกต้องก็จะได้รับคูปอง 50 บาท ท่านสามารถเอาคูปองนี้ครับนำคูปองไปซื้ออาหารที่ร้านไหนก็ได้นะครับ ก็ท่านจะได้รับบริการ 50 บาทนะครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศของหลาดริมคลองหัวไทรในขณะนี้นะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในขณะนี้นะครับ
อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะหรือว่ามีทีมไหนไปขู่คู่ต่อสู้ไว้หรือเปล่าว่าอย่ามานะ สักไปเลยเราอย่ามานะมา
ซึ่ง บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นจุด
นะครับ
ที่
ท่านที่มานะครับหลาดริมคลองหัวไทรนะครับปกติเราก็เจอกันอยู่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์นี้ก็
จะทำการแข่งขัน แก๊งนำเคยแก๊งนำเคยนะครับจุดแข่งขันแก๊งนำเคย ซึ่งมีทั้งหมด6 ทีมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นอาทิตย์ที่พิเศษสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทาง
เรามาเชียร์มาชมกันว่า มีใครที่
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ฝีมือที่ทำมาร้อยที่สุด
เราได้มาจัดกิจกรรมนะครับพิเศษกันด้วยนะครับมีถ้วยโอ่งนะฮะ
นะครับ ชนะใจกรรมการในการ ครับคุณผู้ชมครับจุดตรงนี้ก็เป็นจุดคัดกรองสำหรับผู้ที่เข้าในบริเวณหลาดริมคลองหัวไทรนะครับ
ท่านถ่ายรูปท่านเช็คอินนะฮะแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่าหลาดริมคลองหัวไทร
เพื่อเป็นมาตรการ
นะครับ
ในการอยู่ร่วมกันในการป้องกัน
แล้วท่านก็ไปที่จุดประชาสัมพันธ์ของว่า
นะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ ขณะนี้
ท่านพูดว่า
บรรยากาศหลาดริมคลองหัวไทรนะครับ มีผู้คนมาเยอะแยะทีเดียว
ใส่แฮชก่อนแล้วจะได้ยินชัด
ก็ถือว่าวันนี้นะครับกิจกรรมหลาดริมคลองหัวไทรก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
เอกอนงใช่ไหมครับอ๋อเอกไม่ได้ใส่แมสก็เลยอ่านผิด
บรรยากาศก็คึกคักนะครับวันนี้เราพบกันวันที่ 27 ธันวาคมประจำปีพุทธศักราช 2563 ในขณะจุดตรงนี้
นะครับนี่ นะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกนะฮะเรียน สีฟ้า แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้เป็นการรบกวนท่านพาณิชย์จังหวัดไม่ต้องไลฟ์สดเองนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ย
ไข่ปลาทอดลุงเบิ้มนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับทอดร้อนๆนะครับน่ารับประทานมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
เราจะมีไลฟ์สดให้ดูทาง
ลุงเบิ้มลุงเบิ้มหลาดริมคลองหัวไทรนะครับ
เพจนะครับดีเจช้าง
มาอุดหนุนกันได้
นครศรีธรรมราชแฟนเพจนี่นะเดี๋ยวก็จะมีไลฟ์สด
นี่แม่นวลนะครับแม่นวลขนมนะครับคุณผู้ชมครับ
ให้ได้ชมกันนะครับเมื่อป้าจอยมา
ครัวชาวบ้านนะครับมี
50 สตางค์เท่านั้นนะครับนี่ก็ไปซื้อได้
ก็มี
หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ใช้นะครับหลังจากนี้
ข้าวคลุกกะปินะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ได้เช่นเดียวเริ่มกันแล้วนะฮะประมาณ 17 นาฬิกา5 โมงเย็นปุ๊บเราจะเริ่ม
นี่ร้านตาดำนะครับข้าวยำห่อใบบัวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่สวัสดีครับแม่ครับเป็นไงบ้างครับขายดีไหมครับ
นะครับในส่วนของ การประกวดนะทำอาหารพื้นบ้านนะครับ
ขายดีนะครับโอเค
ในส่วนของแกง
นะครับสวัสดีครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
น้ำเคยนะครับ
เป็นบรรยากาศที่
นี่นะตอนนี้แม่ค้าเริ่มกินกันเองแล้วนะครับ
แม่ค้าคงจะปลื้มนะครับ วันนี้คงจะขายดิบขายดี เพราะว่ามีคูปองเช็คอินกินฟรีด้วย
ทำมาช่วยเลยแต่ละร้านเราจะดูนะครับใน แกงน้ำเคย40 คะแนน
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่
นอกจากรสชาติอร่อยแล้วความสะอาดนะครับก็มีด้วยนะครับนี่
ขนมนะครับน่ารับประทานมากทีเดียวนะครับ
นะเรื่องราวของความสะอาดนี่30 คะแนนจะเป็นการจัดตกแต่งนะฮะอีก
นี่ครับ ขนม ทำจาก ลูกตาลของแท้นะครับคุณผู้ชมครับ
20 คะแนนครับและสุดท้าย
ขนมลูกตาลขนมลูกตาลเปิดฝานะครับ
ก็คือลีลาอาหารพื้นบ้านแกงน้ำเคยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสุกแล้วอันดับ
นะครับแล้วก็ทีมไหนที่ออกมาน้อยนะครับเราก็จะตัดคะแนนนะครับ
ต่อไปก็จะใส่น้ำกะทิ ใส่น้ำกะทินะครับ
แสดงว่ากีขีดเอามานิดเดียว
น้ำกะทิลงไป อีกรอบหนึ่ง นี่ครับตักอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่
นี่ทีมนี้เอามามา นะครับ
เติมอย่างนี้นะครับ นี่เขาเรียกขนมอะไรครับพี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นร้าน
ไปนี้ยังไม่ได้ทานกันสักหนึ่งเราจะได้มาดูกันนะครับ
ขนมหวานพี่พรนะครับ
นอกจากความอร่อยแล้วเดี๋ยว
น่ารับประทานทุกอย่าง
ในการ
ข้าวต้มกระเพาะปลาข้าวต้ม
ประชาสัมพันธ์นะฮะ
กระเพาะปลาไปทำใหม่มาแล้วค่ะ
ปลา กระเพาะปลาหม้อที่สองแล้วเหรอ
หม้อที่สองแล้วค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
ทั้งหมด 6 ทีมด้วยกันนะครับ
อันนี้ขายดีมากเลยค่ะ
ครับเจ๊เพลินกระเพาะปลาน้ำแดงคุณผู้ชมครับ
สำหรับ
จ้า
อร่อยร้านนี้มาอุดหนุนได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่
กันได้เลยค่ะ
นะครับ
ครับอันนี้ก็อร่อยสวัสดีครับ
ไม่รู้นะ
ผัดเส้นเหลืองผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ
เปิดแมสใช่ไหมครับ โอ้
ครับ
ไฟแย่งดีพี่
น่ารับประทานนะครับคุณผู้ชมครับมีหลายเมนูให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับคุณผู้ชมครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
แม่ค้าก็น่ารักยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยสุดยอดมากๆร้านนี้ก็มีการประกวดทำแกงน้ำเคยด้วยนะครับ
ป้าจอยก็มาครับนี่ ป้าจอยก็ เขมาถึงแนวครับเขมาถึงแนว
นี่ครับคุณผู้ชมครับปลานะครับข้นมากทีเดียวแล้วก็มีปลาทูด้วย
ตอนนี้นะสำหรับทีม นะครับประกวดอาหารพื้นบ้านของเรา6 ทีมครบแล้วนะครับ
มีน้ำพริกด้วยโอ้โหน่ารับประทานนะครับคุณผู้ชมครับน่ารับประทานมาก
ไม่ว่าจะเป็นทีม นิยมนะฮะใส่เดือดใส่เลย
นี่ครับจุดตรงนี้นี่นะครับ
ป้าจอยมาแล้วนะครับที่เดินมาผอมๆกับป้าจอยนะ
ก็ นี่ครับคุณผู้ชมครับก๋วยจั๊บก๋วยชับน่าทานมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คุณครูชาวเขาทะลุนะครับเพราะว่าเตรียมมาเป็นอย่างดี วันนี้มี6
หอยทอดนะครับคุณผู้ชมครับหอยทอดโอ้โห ทอดร้อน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 นะครับหารสองคนละครึ่งก็มีร้านนี้เป็นอาหารทะเลนะครับ ยำอีแม่เจี๊ยบอีแม่เจี๊ยบยำสดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปูทะเลปูม้านะครับกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะนี่ครับ หมูปิ้งหมูปิ้งหมูย่างนะครับนี่น่ารับประทานนะครับคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดมากๆนี่ครับคุณผู้ชมครับลาบ30 บาทน้ำตก30 บาทนะครับ มีคนด้วยสุดยอดมากๆโคนะครับคุณผู้ชมครับขนมโคหัวรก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 นะครับนี่คุณผู้ชมครับนี่น่ากินมากนะครับน่ารับประทานมากครับ สลายเริ่มเลยนะครับสมบูรณ์มากโอ้โหลายใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมสุดยอดมากซันนี่ซันนี่ซันนี่ไข่ทอดลูกชิ้นอินทรีแดงวายผูกพันนะครับซันนี่ทอดโอมโนราปลาจองมองนะครับนี่ คุณมีกุ้งทะเลด้วยคุณผู้ชมครับไม้ละ10 บาทกุ้งนิ่มน่ารับประทานนะครับเอาโดนก็ได้ร้านนี้สุดยอดมากครับนะครับสุดยอดมากๆสลามอะลัยกุมนะครับนี่ภรรยาติมซำร้านนี้ยังขาดลีลา ขาดลีลาอย่างเดียวอย่างอื่นผ่านหมดนะ ท่านรองกุ้งก็นี่มาร้าน ล้านหน้าโกนิวสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
สวัสดีครับ
นี่วันนี้ลวกผักกันเห็นกันไปเลยโอ้โหสูตรเด็ดสูตรเด็ดนะครับร้านนี้
มาเที่ยวนะครับมาเที่ยววันนี้คนเยอะแยะ
นี่ สุดยอดสุดยอดมากครับ
วันนี้นักร้องชนะที่หนึ่งได้อะไรครับได้แกงน้ำเคยไหม
ได้แกงน้ำเคยครับทุกท่านนะครับบรรยากาศหลาดริมคลองหัวไทรในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2563 ซึ่งปี เก่ากำลังจะผ่านพ้นไปปีใหม่กำลังจะเข้ามาแทนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คึกคักเข้มข้นเพราะว่ามีพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนำกิจกรรมโครงการดีๆมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นโครงการเช็คอินกินฟรีไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันประกวดร้องเพลงพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ การประกวดแกงน้ำเคยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีผู้คนมากันเยอะนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าราคาถูกจากธงฟ้านะครับจากพาณิชย์จังหวัดนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากทีเดียวบรรยากาศของผู้คนที่มาก็มานั่งรับประทานที่ริมแม่น้ำนะครับก็จะเป็น สะพานที่อยู่ริมแม่น้ำตรงนี้ครับ ซื้ออาหารก็มานั่งรับประทานในฉบับครอบครัวฉบับเพื่อนฝูงนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนี่ครับซื้อแล้วก็มานั่งรับประทานอย่างนี้ครับมีความสุขมาก
นะครับดีเจแองเกิลนะครับ นี่นะครับมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับหลาดริมคลองหัวไทรนะครับ วันนี้นี่ ขอบคุณนะครับ คุณป้านะครับจากรัชดาจังหวัด
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำลังประดิษฐ์ประดอยในการปรุงอาหารเพื่อ ประกวดนะครับ แกงน้ำเคยนะครับกำลังที่จะ ประดิษฐ์ประดอยในการปรุงแกงน้ำเคยนะครับ เพื่อที่จะ ส่งเข้าประกวด ซึ่งมีทั้งหมด 6 ทีมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ใครที่จะชนะเลิศก็ มาเชียร์มาชมกันได้นะครับในขณะนี้นะครับ ครับวันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักอีกวันหนึ่งนะครับ ที่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับ เพราะฉะนั้น มีผู้คนให้ความสนใจนะครับ มาเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทร ก็มีกิจกรรมดีๆมากมาย วันนี้มีการประกวดแกงน้ำเคย มีจุดเช็คอินกินฟรีมูลค่าคูปอง 50 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีสินค้าธงฟ้าราคาถูกครับคุณผู้ชมครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็น น้ำเต้าหู้โกจุกใบเตย ซึ่งเป็นน้ำเต้าหู้ที่ สร้างชื่อเสียง โด่งดังนะครับ รสชาติของน้ำเต้าหู้โกจุกใบเตย กินแล้วอร่อยมากครับ มี โภชนาการทางด้านอาหารอย่างดีทีเดียวนะครับ ก็ขอฝาก
ต้มปลาทำไมต้องใส่น้ำต้มปลา สวัสดีค่ะ จับเป็นคำๆนะ สวัสดีค่ะ จากสำรับสวยๆค่ะ โนโนทีมบ้านไร่เต้นไปนะคะขนมจีนไปนะคะ ทีมสภาวัฒนธรรมเป็นไงคะเกือบเรียบ คือสภาวัฒนธรรมนี่เขาเริ่มต้นตั้งแต่ทำพริก
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้กำลังประกวดการแข่งขัน แกงน้ำเคยแกงน้ำเคย ตอนนี้คณะกรรมการกำลังชิมอยู่ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ขอ ขอบคุณร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับ ที่ให้การสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ต ในการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วย ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิม บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลข 0841 8 แล้วก็ 15 นะครับ